ดอนนี่ ฟานเดอเบกตกเป็นข่าวจะแจ้งเรื่องย้ายทีมไปยังแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหลังจบฤดูกาลนี้ กองกลางชาวฮอลแลนด์ย้ายจากอาแจ็กซ์อัมสเตอร์ดัมมาร่วมทัพปีศาจแดงเมื่อหน้าร้อนปีที่ผ่านมา
อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดังคลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ
โดยแฟนบอลต่างตื่นเต้นที่ได้เห็นหนึ่งในกองกลาง ที่ถูกสื่อยกย่องว่า
โอเลกุน่าโซชากุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดชี้
กลางสมศักดิ์ใจรัก ก็ตามฟานเดอเบกลงสนามให้กับผีแดงไปเพียงยี่สิบหกเกมจากทั้งรายการ
ลิเวอร์พูล หมดทางลุ้นแชมป์พรีเมียร์ลีกเป็นที่เรียบร้อย โดยมีเพียงผีแดง
ซึ่งส่วนใหญ่มีหน้าที่นั่งสำรองข้างสนาม
จิ้งจอก และแมนซิตี้เท่านั้นที่ยังอยู่ในเส้นทางเวลานี้
และรอเป็น ช่วงท้ายเกมเสียมากกว่า
หงแดงเพิ่งจะปาชัยในเกมลีกเป็นนัดที่สามติดต่อกัน
ล่าสุดรายงานว่าดอนนี่ ขอแจ้งเรื่องย้ายทีมให้กับสโมสร
ทำให้มีแต้มตามหลังเรือใบสีฟ้าถึง สิบสามแต้มเป็นที่เรียบร้อย
เพราะนักเตะต้องการลงสนามมากกว่าที่ผ่านมา
แถมพวกเขายังลงเล่นน้อยกว่าแมนซิตี้อยู่หนึ่งเกม
และดูเหมือนว่านักเตะจะเริ่มถอดใจกับทีมไปแล้วเพราะแทบไม่ได้รับโอกาสจากโอเลกุน่าโซชาเลย
โดยก่อนหน้านี้เจเกนคล็อปผู้จัดการทีมเรดแมชชีนได้เปิดอกยอมรับตามตรงว่าพวกเขาปล่อยให้โอกาสป้องกันแชมป์หลุดลอย
ทั้งนี้ในรายงาน ว่าแมนยูไนเต็ดไม่ต้องการปล่อยนักเตะออกไปแบบถาวร
หลังจากที่เลสเตอร์พลิกแซงเอาชนะไปได้สามหนึ่ง
แต่ก็ไม่ปิดโอกาสในการปล่อยยืมตัว ซึ่งพวกเขาเล็งไปที่สโมสรจากเยอรมันหรืออิตาลี
เราต้องสร้างโมเมนตัมขึ้นมาใหม่ โซชากล่าวหลังจบเกมที่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียน
เซอร์คิโอรามอสเซนเตอร์ฮาฟจอมเก๋าส่อแววได้แยกทางกับเรอัลมาดริดต้นสังกัดในศึกลาลีกาสเปนแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้
หนึ่งหนึ่ง เราต้องเก็บชัยชนะให้ได้ต่อเนื่องและไล่กดดันแมนซิตี้ต่อไป พวกเขาอยู่ในฟอร์มที่ยอดเยี่ยมแต่เราจะไม่ยอมแพ้อย่างแน่นอน
หลังสื่อแดนกลาง การเจรจาเรื่องสัญญาฉบับใหม่
มันดูเหมือนจะมีเพียงเราและเลสเตอร์เท่านั้นที่จะต่อกรกับพวกเขา
ระหว่างนักเตะวัย สามสิบสี่กับสโมสร
ผมคิดว่าเรายังไม่ต้องพูดถึงการไล่ล่าแชมป์ในเวลานี้
ทางการเรียบร้อย รามอสลงเล่นให้กับมาดริดไปแล้วกว่าหกร้อยห้าสิบนัด
แต่แน่นอนมันเป็นคำชื่นชมสำหรับลูกทีมของผม
ยิงไปหนึ่งร้อยประตู
ที่ก้าวมาสู่จุดที่เราอยู่เวลานี้ได้
ตลอดช่วงระยะเวลาสิบหกปี
เราจะไม่ให้พวกเขากลุยทางไปคว้าแชมป์ได้แบบสบายๆแน่นอน
ดิอาโกเบอร์นาเบล อย่างไรก็ตาม รามอสยังไม่สามารถบรรลุข้อตกลงเรื่องการต่อสัญญาฉบับใหม่ได้เนื่องจากไม่พอใจที่มาดริดยื่นข้อเสนอให้เขาหั่น
ซึ่งเรา มีโปรแกรมกับพวกเขารออยู่ในอีกไม่นานนี้ เดลี่สตาร์สื่อในอังกฤษรายงานว่าแมนยูไนเต็ดเตรียมจะจับลีแกลนในด่านมือสามวัย
สี่เปอร์เซ็นต์ แลกกับการขยายระยะเวลาสัญญาเพิ่มเป็นสองปี
สามสิบแปด
ด้วยเหตุ
ต่อสัญญาฉบับใหม่กับทีมออกไป
โจเซฟเปเรรอนกูรูลูกหนังชาวสเปนจึงมั่นใจว่ารามอส
โดยจะได้รับบทบาทใหม่เป็นผู้เล่นร่วมโค้ชผู้รักษาประตู
กำลังได้รับความสนใจจากยูไนเต็ดและแปแดง
แม้ว่าช่วงฤดูกาลที่ผ่านมา อดีตมือกาวของสโต๊กรายนี้
น่าจะย้ายสังกัดแน่นอนหลังจบฤดูกาลนี้
จะยังไม่ได้รับโอกาสลงสนามในทีมชุดใหญ่ของปีศาจแดงเลยก็ตาม
เซร์คิโอรามอสกำลังจะย้ายจากเรอัลมาดริด
รวมถึงเพิ่งจะลงเฝ้าเสาให้กับทีมไปเพียงสองเกม
ว่า มีโอกาสที่เขาจะอยู่
นับตั้งแต่ย้ายมาเมื่อปีสองพันสิบแปด
ต่อไป มันไม่มี
แต่สโมสรยังคงไว้วางใจให้กับเจ้าตัว
แล้ว มาดริดเชื่อว่ารามอส
ทำงานร่วมกับสโมสรต่อไป
ไม่ได้เซ็น เขาอยากจะเซ็นด้วย
ตามรายงานระบุว่าแมนยูจะมอบบทบาทใหม่ในทีมให้กับเขา
สัญญาฉบับ ท้าย ก่อนปิดฉากอาชีพการค้าแข้ง
นอกเหนือจากการเป็นในด่านตัวสำรอง นั่นก็คือการเป็นโค้ชผู้รักษาประตูควบคู่ไปด้วยนั่นเอง
อีกทั้งในสถานการณ์แบบนี้ มาดริด ไม่เสนอเงินให้เขามากกว่านี้แน่นอน
ด้านโอเลกุน่าโซชากล่าวถึงมือกาวรายนี้ว่า
เผยผ่านเอ็กซ์
ในฐานะผู้จัดการทีม
โย
แกลนเป็นคนที่ยอดเยี่ยม
สื่อดังของ
และมีอิทธิพลต่อสโมสร บุคลิกของเขามีความเป็นมืออาชีพ
สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด
แถมเขายังกระหายกับการลงเล่นอยู่ตลอดเวลา
และเอซีมิลาน ตกเป็นข่าว
และยังคงฝึกซ้อมอย่างหนักตลอดช่วงที่ผ่านมา
ตามสถานการณ์ของฟากุนโดเมดินา
แม้จะไม่ได้ลงสนามก็ตาม
ปากหลังอาร์เจนไตน์วัย ยี่สิบเอ็ด ปี สังกัดลองอย่างใกล้ชิดตามการรายงานของคาโต
แฮร์รี่แม็กควายปากหลังกัปตันทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดยืนยันว่า
โต รายงานระบุว่าปีศาจแดงดำ
จะไม่ยอมยกธงขาว มอบแชมป์พรีเมียร์ลีกให้กับคู่แข่งร่วมเมืองอย่างง่ายดายแน่นอน
คว้าแข้งรายนี้ อเลสซิโอ
แม้พวกเขาจะเพิ่งทำได้แค่เสมอกับเวสต์บรอมวิชอัลเบียนไปในการแข่งขันเมื่อวันก่อนก็ตาม
มอนเจลี่ ที่สัญญาฉบับปัจจุบันกับต้นสังกัด จะสิ้นสุดลงในซัมเมอร์นี้
บรูโน่ เฟร์นันด์ช่วยยิงตีเสมอเดอะแบ็กกี้ได้สำเร็จในช่วงท้ายครึ่งแรก
และยังไม่มีแนวโน้มว่าจะขยายสัญญากับมิลานออกไปแต่อย่างใด
ก่อนผลจะจบลงที่เสมอ หนึ่งหนึ่ง
เดลิเมลเผยว่าเมดิน่า
ส่งผลให้ทีมของโอเลกุน่าโซชา
ย้ายออกจากเตเยเรสสโมสรในอาร์เจนตินา
เก็บมาได้เพียงหนึ่งแต้มจากทีมหนีตายท้ายตารางอย่างเวสต์บรอม
ไปเล่นให้กับลองเมื่อซัมเมอร์ที่ผ่านมาเท่านั้น
และแม้โอเลกุน่าโซชาจะเคยพูดเอาไว้เมื่อสัปดาห์ก่อนเกี่ยวกับความหวังในการท้าชนแย่งแชมป์ที่ลิบหลี่ลงเรื่อยๆ
ก่อนจะกลายเป็นคีย์แมนสำคัญของทีมทันที การเล่นแนวรับ ความแม่นยำในการครอบครองบอล
แต่แม็กควายกลับยืนยันจะไม่ขอถอดใจ
เจ้าตัว เลือกติดที ทีมชาติชุดใหญ่ไปเป็นที่เรียบร้อยเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมา
แน่นอนเรายังมีลุ้นแชมป์อยู่ เราต้องออกไปลุยเก็บชัยชนะให้ได้ในเกมหน้าและเกมถัดๆไป
กัลโช่เมกาโต้ชี้ว่ามิลาน
ปัจจุบันแมนซิตี้กำลังนำแมนยูไนเต็ดคู่อริร่วมเมืองอยู่ในอันดับสอง
หวังคว้าแข้งรายนี้ รวมถึงโลอิบาเย่เพื่อร่วมทีมของเมดิน่า
อยู่เจ็ดแต้ม โดยที่แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดด้วยกัน
และคาดว่าปีศาจแดงดำได้ยื่นข้อเสนออย่างเป็นทางการไปให้พวกเขาแล้วที่มูลค่า
แฟนบอลในโลกออนไลน์ยังคงไม่เลิกพฤติกรรมต่ำทราม
ล้านปอนด์
หลังจากทำการเหยียดผิวอองโตนี่มาซิยาวอีกครั้งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดรองจ่าฝูงแห่งศึกพรีเมียร์ลีก
ก่อนหน้านี้กองหน้าชาวฝรั่งเศสและอักเซล ทวนเซเบ้
ทีมล่าสุดที่ตกเป็นข่าวให้ความสนใจในตัวของราฟินยา
เคยถูกแฟนบอลไร้สมองเหยียดผิวผ่านทางโซเชียลมีเดีย
ตัวรุกริมเส้นของลีดยูไนเต็ด
หลังจบเกมที่แพ้ให้กับเชฟฟิลด์ยูไนเต็ดคาบ้านโอลด์แทฟฟอร์ด
ตามการรายงานของแมนเชสเตอร์อีฟนิ่งนิว
เรื่องดังกล่าวทำเอาสโมสรต้องออกแถลงการณ์ประณามพฤติกรรมว่าไม่เหมาะสม
นักเตะบราซิเลียนกำลังโชว์ฟอร์มได้น่าประทับใจกับทีมหงส์ทอง และมีข่าวว่าเขาตกเป็นเป้าหมายในการเสริมทัพหลังซัมเมอร์ในช่วงซัมเมอร์นี้ของเจอร์เก้นคล็อป
และทำการปกป้องนักเตะอย่างเต็มที่ อย่างไรก็ตามหลังจบเกมที่ปีศาจแดงบุกเสมอเวสต์บรอมหนึ่งหนึ่งเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
นายใหญ่ของลิเวอร์พูลด้วย
มีรายงานว่ากองหน้าวัย
แต่อย่างไรก็ตาม
ยี่สิบห้า
แมนยูไนเต็ด
ถูกแฟนบอลโจมตีอีกครั้ง
ให้ความสนใจนักเตะรายนี้
โดยมีรายหนึ่ง
ซึ่งพวกเขามองว่าเป็นนักเตะริมเส้นที่น่าจะช่วยเข้ามาเติมเกมรุกให้ทีม
ใช้คำต้องห้ามในการเรียกคนผิวสี รวมไปถึงสัญลักษณ์ที่สอบไปในการเหยียดผิวและเชื้อชาติ
เป็นทางเลือกที่ราคาถูกกว่าเจดอนซานโชของโบรุสเซียดอร์ทมุนด์
ถือเป็นการโจมตีไปยังนักเตะรอบล่าสุด
นอกจากนั้นราฟินยา
โดยที่ผ่านมานักเตะผิวสี
เคยเล่นกับบรูโน่เฟร์นันด์
มักตกเป็นเป้าหมายเล่นงานผ่านโซเชียลมีเดีย
กองกลางของปีศาจแดง สปอร์ติ้งลิสบอน
เมื่อพวกเขาทำผลงานในสนามไม่ดี
ตุกิส
ซึ่งทางพรีเมียร์ลีกก็พยายามรณรงค์หรือถึงขั้นตามสื่อเพื่อเอาผิดแต่พฤติกรรมดังกล่าวก็ยังไม่หมดไป
ภาพของเขาเป็นแฟนบอลพันธุ์แท้ของสตาร์รายนี้ ว่าเป็นนักเตะ ยิงได้น่าตื่นตาตื่นใจคนหนึ่ง แกรี่เนวิลกูรูชื่อดังเชื่อว่าสกอตต์แม็กโทมิเน่กองกลางของ